Government officials will continue to keep you informed as this story unfolds.
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ First Up สำหรับเช้าวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2025 ค่ะ เส้นตายของการขึ้นภาษีกำลังจะมาถึงในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็จับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ แต่ว่าตลาดนั้นดูอาจจะมีความหวังหรือว่าคาดข่าวดีหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่ายังคงไปต่อนะคะ วันนี้หุ้นไทยยังบวกได้อีก 3.19 จุด หรือว่า 0.26% นะคะ เรายังคงบวกต่อขึ้นจากเมื่อวานนี้ที่เราปิดพุ่งไปถึง 16 จุด วอลุ่มการซื้อขายในช่วงประมาณ 5 นาทีแรก 3,279 ล้านบาทนะคะ วันนี้หุ้นที่นำขึ้นยังคงเป็นตระกูลในเครือของปตท.นะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นตัวท็อปที่เป็นกลุ่มผลักดันตลาด วันนี้ปตท.สผ.บวกต่ออีก 2.45% นะคะ เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันโลกบวกขึ้นมาประมาณ 2% กว่าๆ จากประเด็นความกังวลใจเรื่องการที่สหรัฐนั้นขู่ในการจะคว่ำบาตรรัสเซียหากยังไม่หยุดยิงกับยูเครนในช่วง 10-12 วันข้างหน้า ก็ทำให้ราคาน้ำมันนั้นยังคงไต่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ปตท.สผ.ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ปตท.ก็ขึ้นมาด้วย 0.76% และยังมีหุ้น Big Cap อื่นๆที่วันนี้มากันเต็มแผงเหมือนกันนะคะ SCB ขึ้นมาประมาณ 50 สตางค์ ส่วน True วันนี้ขึ้นมา 0.93% มี Delta นะคะ วันนี้ลบสวนทางกับเพื่อนๆลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 0.35% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของเอเชียสำหรับเช้าวันนี้นะคะ มีประเด็นที่จับตาทั้งเรื่องของเส้นตายภาษี เรื่องของการประชุมเฟดที่จะรู้ผลในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเช้ามีเตือนภัยสึนามิที่ญี่ปุ่น หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ระดับ 8.7 ที่รัสเซียด้วยนะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นไม่ได้ตอบรับในเชิงลบมากนักนะคะ มีปรับตัวลงไปในช่วงเช้า แต่ว่าตอนนี้บวกได้นะคะ ประมาณ 0.02% สำหรับดัชนีนิกเคอิที่โตเกียว วันนี้ตลาดหุ้นออสเตรเลียก็บวกขึ้นมาประมาณ 0.71% นะคะ หุ้นเซี่ยงไฮ้บวก 0.64% ฮ่องกงปรับลดลงไปเล็กน้อยประมาณ 0.18% ค่ะ ประเด็นเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐนั้นน่าจะออกมา ได้ด้วยดีนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้มีข้อสรุปเรื่องของการลดภาษีระหว่างกัน แต่ว่าก็ยังคงตกลงใจที่จะพักรบกันต่อไปนะคะ ยังไม่มีการขึ้นภาษีระหว่างกัน ก็จะยืดเส้นตายออกไปจากเดิมที่จะจบในวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็หารือกันที่สต็อกโฮล์ม สวีเดนนะคะ แล้วก็ตกลงที่จะขยายกำหนดระยะเวลาในการขึ้นภาษีระหว่างกันต่อไป แล้วก็เจรจากันต่อในสินค้าที่เป็นสินค้ายุทธศาสตร์สำคัญ ทั้งแม่เหล็ก ทั้งแร่ธาตุหายาก แล้วก็ชิปเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะคะ ส่วนถ้ากลับมาดูตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เรามีภาพของความหวังหรือว่ามีปัจจัยบวกอะไรนะคะ วันนี้คุยกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธาจาก CGS International ค่ะ คุณกรรณ์สวัสดีค่ะ คุณกรรณ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกีตาร์สวัสดีนักลงทุนท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ คุณกรรณ์คะ เมื่อวานนี้หุ้นไทยบวกได้แรง แล้วก็วันนี้เราก็ไปได้ต่อด้วยนะคะ ปัจจัยที่เป็นตัวผลักดันนะคะ หรือว่านักลงทุนมองเห็นข่าวบวกอะไรในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ค่ะ
ผมคิดว่า หุ้นไทยเนี่ย ตอนนี้อะฮะ เรื่องของงบที่ออกมา โดยรวมไม่แย่นะครับ เรื่องของไทย-กัมพูชาเนี่ย เนื่องจากตอนที่มีการยกระดับขึ้นมาเนี่ย หุ้นก็ไม่ได้ลง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า พอเรามีการมีตัวกลางอย่างสหรัฐเข้ามา ประสานรอยร้าวว่าให้หยุดยิงนะ ไม่งั้นไม่ทำดีลการค้าด้วย หุ้นก็ไม่ได้ผมคิดว่าไม่ได้ขึ้นเพราะเรื่องนี้ เรื่องของเจรจาการค้าก็ขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วว่าคนอื่นได้เท่านี้เท่านี้ทรัมป์บอกว่าจะให้ 15-20 นะสำหรับคนที่ยังคุยไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหุ้นที่ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาครับเป็นแรงซื้อของฝรั่ง แล้วก็เป็นแรงซื้อเก็งเรื่องงบเข้ามา เพราะว่าเราเห็นงบปตท.สผ.ไม่ขี้เหร่เลย ส่วนเดลต้า งบออกมา อาจจะไม่ดี แต่ว่ามันมีการประชุมนักวิเคราะห์เมื่อวานตอน 9 โมง เข้าไปผมได้ไปเข้าไปฟังก็ค่อนข้าง เป็นโทนบวกนะครับ เพราะว่ามีการ ปรับประมาณการขึ้น ประมาณการรายได้ของเดลต้าเนี่ยผู้บริหารปรับขึ้น นะครับ แล้วก็บอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ย น่าจะทำได้ดีกว่าครึ่งปีแรก และถ้ามีเรื่อง tariff ถ้าอยู่ในกรอบ 10 ถึง 15 ยังพอจัดการได้ฮะ แล้วก็ SCGP เมื่อวานงบก็ออกมาค่อนข้างดี ธุรกิจที่เป็นตัว drag เนี่ยในอินโดของเขาเนี่ย EBITDA เป็นบวกละ ก็คือฟาจา เพราะนั้นสผ.เดลต้า SCGP ทุนตัวใหญ่ของเราเนี่ย งบออกมา ดีหมด ถึงแม้บางตัวไม่ดีแต่การประชุม guidance ดี เพราะนั้นถือว่าดีหมดนะครับ เพราะนั้นมันเลยลากทั้งกลุ่มขึ้น เดลต้าลากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ขึ้น สผ.ลากทั้งกลุ่มพลังงานขึ้น SCGP ลากแม่ขึ้นด้วยก็คือ SCC เพราะนั้นเรื่องงบครับเป็นตัวที่ช่วงนี้ตลาดจะให้ความสนใจเข้าสู่ earning season เต็มตัวนะครับ
เมื่อวานนี้เราเห็นหุ้นในกลุ่มปตท.ที่ขึ้นมาแรงแล้วก็ดูมีน้ำหนักเป็นตัวผลักดันตลาดด้วยนะคะ มีปัจจัยบวกอะไรสำหรับกลุ่มนี้คะคุณกันคะ
คือนอกจากงบก็จะมีเรื่องของน้ำมันนะครับที่ทรัมป์ก็พยายามจะบีบ ทางรัสเซียว่าให้จบสงครามเพราะว่า เขาก็พยายามทำตัวเป็นคนที่ประสานรอยร้าวโนเบลสันติภาพอะไรก็แล้วแต่คือมาช่วยไทยกัมพูชาช่วยรัสเซียยูเครนเขาพยายามจะทำให้สงครามเนี่ย จบอะไรต่างๆเร็วที่สุด นะครับก็มีการบีบรัสเซียเพราะนั้นน่ะราคาน้ำมันเลยค่อนข้างผันผวนแล้วการตอบรับของราคาที่เป็น Brent กับ WTI เนี่ย มันเลยปรับตัวขึ้นมาเหมือนกันเพราะนั้นกลุ่มพลังงานนอกจากเรื่องของงบของตัวสผ.ที่ดีเนี่ยก็จะมีเรื่องของ geopolitics เข้ามาทำให้ราคามันขึ้นมาในระดับหนึ่งด้วยนะครับสำหรับกลุ่มพลังงาน
ค่ะ ส่วนฝั่งของโฟลว์ก็ดูจะไหลเข้าต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ ต่างชาติซื้อตั้งประมาณ 3,300 ล้าน แล้วก็ทำให้เดือนนี้นะคะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ต่างชาติซื้อหุ้นบ้านเราแล้วนะคะ 15,800 กว่าล้าน คุณกันมอง โฟลว์รอบนี้ยังไงบ้างคะ เขาคาดหวังอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในเมืองไทยหรือเปล่านะคะ หรือว่าเข้ามาเก็งกำไรในประเด็นเรื่องของราคาที่ถูก หรือว่าคาดหวังกับเรื่องของดอกเบี้ยขาลง
ดอกเบี้ยขาลงครับแบบที่คุณกีตาร์บอกเพราะว่าเราเห็น flow เข้ามาอย่างหนักเลยตั้งแต่คุณวิทัยได้เป็นชื่อของธนาคารผู้ว่าคนใหม่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ เราเห็น flow ตรงนั้นเนี่ยหนักมาก นะครับแล้วมันก็เข้ามาเรื่อยๆพอมี flow ผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่เราก็จะเห็นเรื่องของดีลภาษีการค้าชาติอื่นๆก็เริ่มได้ ก็เริ่มมีแรงเข้ามาอีกผมคิดว่าการมาของผู้ว่าท่านใหม่คือเป็นตัวจุด catalyst เริ่มต้นเพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างหนึ่ง เพราะว่านอกจากเรื่องของรัฐบาลแล้ว การคลังก็ส่วนหนึ่งแต่การเงินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต่างชาติเขาให้ความสำคัญเหมือนกันนอกจากเศรษฐกิจนะครับต่างชาติเขาดูไม่กี่อย่างฮะเศรษฐกิจแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในแง่ของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการคลังเพราะนั้นถ้ามีผู้ว่าท่านใหม่ที่อาจจะลดดอกเบี้ยได้ค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็มีผลงานที่เขาเคยบริหารทางด้านของออมสินเนี่ย ฝรั่งเขาค่อนข้างชอบเพราะว่า นักลงทุนต่างชาติเขาชอบคนที่อาจจะไม่ต้องถึงขนาดด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่เขาชอบคนที่ทำงานที่แบบว่าลงไปถึงภาคธุรกิจเพราะธนาคารออมสินที่เขาเคยอยู่อะครับเขามีการ ปั้นบริษัทลูกอะไรต่างๆที่เป็น non bank ค่อนข้าง performance ค่อนข้างดีและคำสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่อง household debt ของเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างตรงจุดว่าวิธีการแก้มันก็มีไม่กี่อย่างนั่นก็คือเพิ่มรายได้คนไทย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝรั่งมองบวกกับผู้ว่าท่านใหม่รวมถึง โฮปหรือว่าความหวังว่าอาจจะมีการตั้ง AMC กับรัฐบาลในการซื้อหนี้ประชาชน ให้ประชาชนตัวเบาขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องของความหวังอะไรต่างๆตรงนี้เข้ามาทำให้ฝรั่งเนี่ยซื้อตั้งแต่วันที่ผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่ มีการเคาะแน่นอนวันที่เคาะมี sell on fact นิดหนึ่งแต่พอวันนั้นจบก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของภาษีนี่อาจจะเป็นตัว จุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ เหลืออีก 2 วันเท่านั้นนะคะ จะถึงเส้นตายแล้วนะคะ เรายังไม่ได้บรรลุดีลกับสหรัฐนะคะ ก่อนหน้านี้เจอแรงกดดันด้วยซ้ำไปว่าเราต้องหยุดสู้รบนะคะ เพื่อให้การเจรจาการค้านั้นเดินหน้าได้ต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงการหยุดยิงกันระหว่างไทยและกัมพูชานะคะ แม้ว่าจะมีรายงานว่ายังมีการปะทะกันอยู่ในบางช่วงนะคะ แต่ว่าในภาพใหญ่ก็มีการหารือตกลงกันระหว่าง2ผู้นำระดับประเทศแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะทำให้เราปิดดีลภาษีได้สำเร็จในช่วง2วันนี้ไหมคะคุณกันคะ
คือ เรื่องของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่ากังวลนะเพราะว่า ผมเชื่อว่า36คงไม่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ทางเราเองก็ไม่ยอม แน่นอนฮะ เราจะลงไปเยอะกว่าเพื่อนบ้านไหม อ่ะก็อาจจะไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเราเปิดอะไรต่างๆให้เขาน้อยเนี่ย เราก็อาจจะ ได้ภาษีสู้คนอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเกษตรกรเราเนี่ยก็มีความเปราะบางเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ได้กังวลในที่นี้ก็คือ ถ้าออกมา20หรือ25ผมเชื่อว่าฝรั่งจะไม่ได้ขายหุ้นไทยเพิ่มเติมจากเรื่องนี้รวมถึง นักลงทุนสถาบันด้วยอย่างที่บอกฮะเขาซื้อมาเพราะเรื่องอื่น เขาซื้อมาเพราะเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเราเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของทรัมป์อาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะควบคุมได้ยากแล้วเขามองเห็นกันอยู่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยให้หมดไม่ได้ เพราะนั้นถ้าออกมา25ผมว่าดาวไซด์ของเซ็ต 1,200 ก็น่าจะเอาอยู่ครับเผลอๆลงมา เผลอๆไม่ลงด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราได้ภาษีถ้าไม่แย่ไปกว่าเลขเดิมเนี่ย36หรือ30ซึ่ง36มันเป็นไปไม่ได้30ผมก็คิดว่าไทยก็คงจะไม่ยอม25หรือ20เนี่ยเราคิดว่าคงจะลงแค่ เผลอๆเผลอๆ10 20จุดก็เอาอยู่แล้วส่วนเรื่องไทย-กัมพูชาเราคิดว่า แน่นอนมันจะมีรายงานมาตลอดนะครับว่าก็ยังมีการยิงอะไรกันอยู่แต่อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าหุ้นตอนที่มีการยกระดับขึ้นมาเนี่ย มีการยกระดับการยิงอะไรต่างๆขึ้นมาหุ้นไม่ได้ลงนะ ลงเป็นรายกลุ่ม คาราบาวลง คาราบาวอะไรต่างๆลงหุ้นลงบาอะไรต่างๆมีลงบ้างที่มีสัดส่วนเยอะ แต่พอ สถานการณ์อะไรต่างๆมันคลี่คลาย ผมก็คิดว่าหุ้นไม่ได้ขึ้นเพราะเรื่องนี้เพราะทุกคนคิด และคาดการไว้อยู่แล้วว่ายกระดับเพื่อให้จบเร็วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าตาม base case นะคะ จบ 20 นะคะ หรือว่าเกินกว่า 20 ไม่เกิน 25% นะคะ คุณการมองเรื่อง ทิศทางการตอบรับของตลาดหลังจากนี้ยังไงบ้างคะ หุ้น ที่บอกว่าอาจจะถอยลงไปเล็กน้อยนะคะ จุดที่รับที่ลึกที่สุดจะอยู่ตรงไหน แล้วก็หุ้นที่อยู่ในตลาดได้รับผลกระทบ กลุ่มไหนบ้าง กลุ่มไหนที่อาจจะได้รับผลบวกหรือว่าจะปลดล็อกแล้วคะคุณกัน
ก็ผมว่ารอบนี้ 1,200ดูน่าเป็นน่าลุ้นนะครับและเป็นแนวรับที่น่าจะ ค่อนข้างแข็งละเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างที่มันเปลี่ยนอย่าง Official แล้วก็คือผู้ว่านะครับอันที่1อันที่2คือ ไม่ว่าภาษีอย่างที่ผมมีการคุยกับคุณกีตาร์ไปเนาะว่า ถ้าภาษี20 25หรือ30เนี่ย ยิ่งเราได้น้อยก็คือภาษีน้อยๆเนี่ยแปลว่าเราต้องให้เขาเยอะเราต้องนำเข้าเขาเยอะ เพราะนั้นเนี่ยแม้ว่าส่งออกเราจะกระทบน้อยก็จริงแต่นำเข้าเราเยอะขึ้นมาตาม GDP มันก็ลบอยู่ดีเพราะนำเข้าคือการเอาเงินไปให้กับคนอื่น ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราได้ภาษี25หรือ30แน่นอนส่งออกเรามีปัญหาแน่นอนครับ แต่ถ้าเราได้เลขนั้นแปลว่าเรานำเข้าจากเขาน้อยเหมือนกัน รวมถึง ส่งออกที่มันจะเละจากตัวเลข 25-30 เนี่ยนำเข้าของเราส่วนใหญ่ก็มีนำเข้าเพื่อส่งออกอีกทีนึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นส่งออกเละก็จริง แต่นำเข้า ก็จะลดลงตามเพราะฉะนั้นผลกระทบต่อ GDP เนี่ย 1.5 สำหรับปีนี้นะฮะ น่าจะเอาอยู่ ซึ่งมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการรองรับว่า ฝรั่งบายไอเดียนี้ ฝรั่งคิดว่าตัวเลข GDP ที่ต่ำกว่า 1.5 มันค่อนข้างยาก แสดงว่าการคัดหรือว่าการปรับประมาณการเศรษฐกิจภาพใหญ่ไม่ใช่หุ้นนะอันนี้ภาพใหญ่ น่าจะจบแล้ว ก็คือคัด GDP นะ 1.5 น่าจะแม็กซ์สุดละ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราเห็นตัวเลข GDP ไตรมาสหน้าไตรมาส 2 จะรายงานวันที่ 17 สิงหาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะได้ประมาณ 3 ละเพราะนั้นถ้ามันจะได้ทั้งปี 1.5 เนี่ยครึ่งปีหลังต้องเละมากซึ่ง พูดกันตรงๆมันเละอยู่แล้วแต่มันไม่ได้เละขนาดนั้น เพราะทุกคนคัดกันมาจนถึงจุดที่มันคัดต่อไม่ได้แล้วครับเพราะนั้น
อืม
นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมผมคิดว่าหุ้นน่าจะยืน 1,200 ได้ นะจากเรื่องของที่ขึ้นมาเพราะเรื่องอื่นแล้วด้วยการคัด GDP น่าจะจบแล้ว
ค่ะล่าสุดก็มีมุมมองจาก IMF ที่ปรับเพิ่มคาดการณ์ GDP เราด้วยซ้ำไปนะคะIMF นี่เพิ่ม คาดการณ์เราขึ้นมา 0.2% นะคะไปอยู่ที่ 2% แล้วก็มองว่าภาพทั้งโลกเนี่ยก็ถูกยกระดับ GDP ขึ้นนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องของการเร่งส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกที่ทำให้การค้าระหว่างประเทศนั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะคุณกันมองตัวเลขของ IMF ยังไงบ้างคะให้ forecast GDP ไทย 2%
2% คือตัวเลขที่เท่ากับเรานะครับเราก็ทำ 2% เหมือนกันสำหรับ CGS International อย่างที่ผมบอกฮะถ้าครึ่งปีแรก ถ้าตัวเลขไตรมาส 2 มันดี สมมุติครึ่งปีแรกเราโต 3 ถ้าจะได้ 2% ก็คือครึ่งปีหลังเราโตแค่ 1 ซึ่ง 1 มันน้อยมากอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยผมเลยบอกนะ3บวก1เป็น 4 ใช่ไหมฮะหารมาเฉลี่ยกันก็คือ 2% สำหรับ GDP ปีนี้ เพราะนั้นถ้าจะต่ำ2อีกเนี่ย ครึ่งปีหลังมันต้องโตต่ำกว่า 1% ซึ่งมันค่อนข้าง คือมันเหมือนกับติดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า zero bound อ่ะ zero bound ก็คือติดศูนย์ละคือมันเติบโตมันลดลงก็จริงนะแต่มันจะเริ่มลดในอัตราที่ชะลอลง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าครึ่งปีแรกเราได้ขนาด 3% แล้วเนี่ยครึ่งปีแรกเพราะโอเคมันมีเรื่องของการเร่งส่ง แต่ครึ่งปีหลังเราจะโตแย่ขนาดนั้นเลยเหรอก็คิดว่าไม่มันก็ยังไปได้ของมันเรื่อยๆแม้ว่ามันจะลำบากขนาดไหนก็ตามแต่ในเชิงตัวเลข ยังไงมันก็จะมีโตอยู่นิดๆเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า 2% เนี่ย ก็น่าจะเป็นไปได้หรือถ้าเป็นกลางๆหน่อยนะครับผมว่าปีนี้ GDP ไทยน่าจบที่ประมาณ1ปลายๆไม่ต่ำกว่า 1.5 เห็นด้วยกับผมเห็นด้วยกับตัวเลข
อืม ค่ะ
IMF นะครับ
ค่ะแล้วแบบนี้คุณกรรณ์แนะนำนักลงทุนยังไงคะเราเห็นโฟลว์ไหลเข้ามานะคะคาดการณ์ GDP ของเราก็อาจจะไม่แย่ไม่เลวร้ายแบบที่หลายๆ House View มองเอาไว้นะคะในเชิงของการลงทุนเนี่ยถ้ามีข่าวดีเนี่ยเราซื้อต่อดีไหมนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะมันก็อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าตลาดก็ขึ้นมาพอสมควรจากจุดต่ำสุดค่ะ
ครับก็ถ้าเราคุยกันอย่างที่ผมคุยกันทางรายการมาตลอดแล้วก็ทุกรายการของคุณกีตาร์ว่า เราต้องเลือกซื้อแล้วก็ถ้าตรงนั้นเนี่ยถ้าเราจะคัดเราต้องซื้อใหม่เพราะนั้นหุ้นที่ผมเลือกเนี่ยอย่าง แบงก์ SCB KTB นะครับหรือพลังงานอย่างสผ.กับ Growth Play อย่าง GULF เนี่ย ขึ้นมาเกือบหมดเพราะนั้น หุ้นพวกนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเราใช้เทคนิคเดิม แบ่งขายทำกำไร ไม่ต้องขายหมดก็ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่า รอบนี้ถ้างบดีจริงแล้วถ้า sentiment มันมาจริงโอกาสทะลุ 1,250 หรือไปสู้ตรงนั้นก็มีฮะ แต่ผ่านไม่ผ่านอันนี้เราไม่รู้ละเราต้องดูหน้างานอีกทีนึงว่าตรงนั้นเนี่ยการเมืองบ้านเราอะไรเป็นยังไง นะเพราะนั้นกลุ่มที่ขึ้นมาพวกนี้ผมว่าก็ถือต่อแบ่งขายทำกำไรในขณะที่ก็ต้องมาเลือกหาหุ้นที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งมันยังมีอยู่ฮะผมยกตัวอย่างค้าปลีก CPO ยังต่ำ50อยู่เลยแต่มันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต่ำ50เพราะงบเขาจะไม่ดี อาจจะมองเป็นโมชิโมชิแทน สำหรับค้าปลีกตัวที่ยังอยู่ข้างล่างเราคิดว่าไตรมาส2งบโมชิ น่าจะออกมาดีครับที่40บาทเนี่ย เป็นจุดซื้อฮะแล้วพองบออกมาแล้วลองดูการตอบรับของตลาดขึ้นไปก็ขายทำกำไรต้องเลือกตัวเล่นที่อยู่ข้างล่างนะตอนนี้เป็นจังหวะของ laggard play ฮะ ไม่ซื้อตัวที่ขึ้นไปแล้วซื้อตัวที่ยังไม่ขึ้น
โอเคค่ะแล้วหุ้นที่ รับผลประโยชน์จาก flow เนี่ยธีมนี้ยังเล่นได้ไหมคะหรือว่า flow เนี่ยก็ใกล้จบรอบแล้วเหมือนกัน
เรื่องของ flow เนี่ยผมคิดว่า ถ้าผมเป็นฝรั่งนะการที่ซื้อหุ้นไทยได้ 1,100 กว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรเสียหายกับพอร์ตเลยเพราะว่า1 PE 11-12 เท่า ซื้อไปก็แน่นอนถูก2มีเป็นการซื้อเพราะกลัวจะตกรถว่าถ้าไทยผู้ว่าคนใหม่ก็ทำได้ดีฉันไม่มีของเพราะนั้นถ้า flow จบ คำถามคือไอ้ที่ซื้อมาแล้วจะขายไหมผมคิดว่าฝรั่งอาจจะขายออกมาน้อยเพราะเขาต้องมีของไว้ก่อนซึ่งเขาได้ข้างล่างอยู่แล้วถ้าพูดกันตรงๆตอนนี้ฝรั่งก็กำไรอยู่ถูกไหมฮะเขาก็ซื้อข้างล่างขึ้นมา คำถามคือ flow จบไหมก็ต้องดูหน้างานกันอีกทีว่า ยุบสภาไหมเพราะเรื่องการเมืองเดือนหน้าก็น่าจะหลายเรื่องครับหลายเคสเราจะได้ดูแล้วว่า นายกอะไรจะยังไงต่อ เพราะนั้นจะถามว่า flow จะ กลับมาขายอีกครั้งหรือจะเข้าต่ออีกไหม ประเด็นการเมืองจะเป็นอะไรที่ น่าจับตาอีกครั้งนะครับงบไตรมาส 2เท่าที่ผมเห็นออกมาแล้วเนี่ย ดูแล้วก็ไม่แย่อย่างที่คิด พอยืนได้ครับ
โอเคค่ะ ครบถ้วนค่ะคุณกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
มุมมองของคุณกันจาก CGS International นะคะ ภาพของตลาดที่ยังไปได้ต่อนะคะ มีทั้ง โฟลว์ที่ไหลเข้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพื่อเก็งกับทิศทางดอกเบี้ยที่จะเป็นขาลง ผู้ว่าท่านใหม่ที่อาจจะเข้าใจการทำงานของภาคเอกชน แล้วก็ทำให้ภาพของนโยบายการเงินนั้นผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ สัญญาณของการเจรจาภาษีเราก็ไม่น่าจะจบที่เรทเดิมนะคะ ไม่ถึงขั้น 36% นะคะ แต่ว่า base case ของ CGS นั้นคือระดับประมาณ 20-25% ซึ่งถ้าออกมาในระดับนี้จริงนะคะ ส่งออกอาจจะกระทบ แต่ว่านำเข้าเราก็นำเข้าลดลงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นผลกระทบกับเรื่องของการขาดดุลหรือว่า GDP จะไม่รุนแรงมากนะคะ อีกด้านหนึ่ง sentiment กับตลาดกระทบหรือเปล่านะคะ ตลาดรับข่าวความคาดหวังเรื่องของการเจรจาภาษีนั้นมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วก็downside จากเรื่องของ rate ภาษีถ้าเราจบที่ 20% บวกๆไปถึง 25% จริงๆ คุณกันก็มองว่าไม่น่าจะเลวร้ายมาก 1,200 จุดน่าจะเอาอยู่ ส่วน upside ด้านบนเราก็ไม่ได้สูงมากเหมือนกันนะคะ 1,250 เนื่องจากเศรษฐกิจเรายังไม่ได้เห็นการเติบโตที่เด่นชัด แล้วก็ยังมีประเด็นที่เป็นความเสี่ยงเรื่องการเมืองด้วยนะคะ ดังนั้นณจังหวะนี้ก็ selective นะคะ ต้องแบ่งขายหุ้นที่มีกำไรเยอะ Big Cap ที่ขึ้นมาแล้ว จะเป็นแบงก์หรือว่ากลุ่มปตท.หรือว่า Gulf Energy ก็ตามนะคะ อาจจะต้องไปใช้กลยุทธ์และการเพลย์นะคะ รอซื้อหุ้นอยู่โซนล่าง ซึ่งที่แนะนำนะคะ ก็คือหุ้นโมชิในกลุ่มที่เป็นกลุ่มค้าปลีกนะคะ นี่คือทั้งหมดของ First Up วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ กีตาร์และทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Government officials will continue as this story unfolds.
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป
Many.